สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันตอนที่ สอง กันละกันนะครับสำหรับตอนที่ สอง หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือ พอเรามาทราบจากตอนที่แรกแล้วเรื่องของตัวฟิสิกส์ใน Unity เรามาดูของที่เรียกว่า พอเรามีการเช็คเรื่อง collision มันเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Unity มีอะไรบ้างทำไมถึงเราเช็คแล้วบางครั้งไม่เจอบางครั้งมันหลุดบางครั้งเป็นอะไรเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรกันก็แล้วกันสำหรับ วันนี้ครับ งั้นก่อนที่เราจะมาเริ่มเราจะมาเปิดตัว Unity Project ที่เตรียมไว้นะครับ ตัว Unity Project ที่เราเตรียมไว้ตัวนี้ มันจะมาดูระบบ collision สังเกตได้ว่าปกติแล้วปกติแล้วในการทำ collision ปกติในการทำ collision มันมีการเช็ค collision ได้หลายวิธีมาก แต่วันนี้ขอมาคุยถึงเรื่อง collision แบบ สาม แบบที่เราจะเจอกันค่อนข้างเยอะ เราสังเกตได้ว่าในซีนของเราจะมีวัตถุอยู่ สาม ตัว วัตถุที่เราเห็น สาม ตัวนี้ก็คือตัว กำแพง สังเกตได้ว่ากำแพง สาม ตัวนี้ แล้วก็เราจะมี projectile อยู่ สาม ลูก projectile สาม ลูกตัวนี้ จะเป็น projectile ที่มีการเช็ค collision ไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราทำก็คือเราจะให้ตัววัตถุพวกนี้ ซึ่งเราใส่ rigid body เข้าไป มีการขยับไปข้างหน้า แต่พอขยับไปข้างหน้าเราจะให้มันดูว่ามันจะชนกับกำแพงหรือเปล่า ชนกับกำแพงหรือเปล่า ซึ่งสามวัตถุตัวนี้ เราจะให้มันเขยื้อนด้วยความเร็วค่อนข้างจะสูง ความเร็วค่อนข้างจะสูง เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอาการอะไรบ้างครับ เราเห็นได้เลยว่าพอเรากด play ขึ้นมาปุ๊บ เราจะเห็นได้เลยว่าวัตถุสามตัวนี้ มาขยับตัวค่อนข้างเร็ว และมันเร็วมากจนมันทะลุวัตถุไปเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะ พอเราใช้ collision detection ที่อยู่ในตัวของตัว Unity เกิดขึ้นได้ พอมี object เราต้องการเช็ค collision แต่พอ object หรือวัตถุนั้นมันขยับเคลื่อนค่อนข้างจะเร็ว เร็วมาก มันจะมีอาการว่าบางครั้งทะลุวัตถุ บางครั้ง collision มันไม่ขึ้น เหตุผลทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ เราจะเห็นได้เลยว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไร เราต้องเข้าใจเลยว่า collision ใน Unity จริง ๆ มันเช็คได้หลายวิธีมาก แต่ตัวที่อยู่ใน Rigid Body ที่เราใช้กันประจำ มันจะมีอยู่ สาม อย่างที่เราเช็คได้ ตัวแรกสุดเขาจะเรียกว่า discrete collision ตัวที่ สอง ก็คือ dynamic collision และตัวที่ สาม จะเป็นของที่เรียกว่า dynamic dynamic continuous collision ซึ่ง สาม ตัวนี้มีการทำงานไม่เหมือนกันเลยครับ แต่เรามาดูตัวแรกกันก็แล้วกันตัวแรก ตัวแรก เราจะสังเกตได้ว่าถ้าพูดถึงตัว discrete collision การเช็ค collision ของ discrete collision เข้าใจง่ายมาก การทำงานของ discrete collision คำศัพท์ว่า discrete ก็คือในเวลาที่ตายตัวเวลาที่ล็อก เราจะเห็นได้เลยว่า discrete collision ก็คือทุกครั้งที่มันเกิด fix update ถ้าเกิดในกรณีเราใช้ Unity ตัวปกติ หมายความว่าเวลา fix update คือ ยี่สิบ millisec ตัว default พอ หนึ่ง เฟรมใน fix update เขาก็จะเช็คว่าวัตถุหนึ่งอันมีการชนไหม rigid body มีการชนกับ collider ตัวไหนไหม ถ้าเกิดในกรณีมันไม่มีการชน collision ก็จะไม่เกิดขึ้น พอเขาจะเช็คครั้งที่ สอง สิ่งที่เขาทำคืออะไร เราจะเห็นได้เลยว่าจากรูปสไลด์ที่เราเห็นตรงนี้ พอผ่านไป ยี่สิบ millisec วัตถุมันอยู่ข้างในอีกหนึ่งวัตถุ ตัว rigid body อยู่ข้างใน collider อีกหนึ่งตัว พออันนี้มันเกิดขึ้นมา แล้วมันเช็คกับฟิสิกส์มันจะเห็นได้เลยว่าอันนี้เขาจะเรียกว่าเกิด collision แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาคือสมมติในกรณีว่าจากเฟรมหนึ่งถึงเฟรมที่ สอง ในกรณีว่า ยี่สิบ millisec นี้ที่เขาใช้ในการคำนวณฟิสิกส์วัตถุมันวิ่งทะลุ collider ล่ะ เกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นได้ว่ามันเช็คครั้งแรก เฟรม N ไม่มี collision พอผ่านไปอีกหนึ่งเฟรมอีก ยี่สิบ millisec วัตถุมันขยับเร็วมากมันทะลุกำแพง เกิดอะไรขึ้น มันก็เลยบอกว่าไม่มีการเกิด collision เกิดขึ้นมา อันนี้ก็เลยเกิดอาการที่เขาเรียกว่าวัตถุทะลุกัน และวัตถุทะลุกันและ collision ไม่เกิด สิ่งนี้เกิดค่อนข้างจะเยอะใน Unity โดยเฉพาะในกรณีว่าเรามีวัตถุที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูง เราเห็นได้เลยว่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะ โดยเฉพาะคนที่ทำเกมแนว action คนที่ทำเกมที่เกี่ยวข้องกับอะไรความเร็วอย่าง action arcade ของพวกนี้จะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ งั้นเรื่องอย่างนี้ถ้าเกิดในกรณีเราเจอปัญหาตัวนี้ เราจะแก้ไขยังไง บอกตรงๆเลยว่าใน Unity มีวิธีแก้ไขค่อนข้างเยอะ บางตัวจะแก้ไขโดยการเปลี่ยน Collider บางตัวเราสามารถแก้ไขโดยการเปลี่ยนตัว Timer และมีแบบวิธีที่ สาม วิธีที่ สาม คือการเขียน Collider เองเดี๋ยวเรามาดูตัวรวมว่า สาม วิธีนี้เราจะแก้กันยังไงโอเคนะครับอย่างวิธีแรกอย่างที่เราเห็น ถ้าเกิดเราพูดถึงตัว collision ถ้าเราสังเกตได้ในตัว projectile ทุกตัวของเราที่เราสร้างขึ้นมาจะมี rigid body อยู่ ใน rigid body นี้สังเกตได้ว่ามันจะมีค่าหนึ่งค่าที่เรียกว่า collision detection collision detection ก็คือใน rigid body เราสามารถที่กำหนดตายตัวได้ว่าตัว rigid body ตัวนี้มันจะมีการเช็ค collision ยังไงบ้าง อย่างที่เราอธิบายตอนแรกเขาจะเรียกว่า discrete เราจะเช็คทุกครั้งที่มีการ fix update วัตถุนี้มีการชนอะไรบ้าง ถ้าเราคลิกค่านี้เราจะสังเกตได้จะมีอีก สอง ค่า สอง ค่าตัวนี้ก็คือตัว continuous กับอีกหนึ่งค่าเขาเรียกว่า continuous dynamic สองค่าตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชันของ Basic อาจจะเล่นไม่ได้ครับ แต่เวอร์ชัน Pro จะเล่นได้ เราจะเห็นได้เลยว่า สอง ตัวนี้เป็นวิธีที่ Unity สร้างขึ้นมาเพื่อให้เช็คละเอียดขึ้น มันทำยังไงเหรอครับ ไอเดียของ continuous กับ dynamic จริงๆ สอง ตัวนี้ไม่เหมือนกันแต่คล้ายๆกัน ก็คือว่าในกรณีที่เรามีการเช็ค collision เขาจะพยายามเช็คว่าระหว่างอัปเดตฟิสิกส์สองอันมีอะไรอยู่ระหว่างกลางไหม มันจะมีการเช็คย้อนหลังนิดหน่อยย้อนหลังนิดหน่อยพอมีการเช็คย้อนหลังนิดหน่อยพอมันมีการทะลุวัตถุมันจะสามารถจับบางตัวได้บางตัวได้บางเคสได้แต่บอกตามตรงเลยว่าตัว continuous กับตัว continuous dynamic ตัวนี้อาจจะทำงานค่อนข้างจะไม่ เดาใจได้ค่อนข้างยากครับเดาใจได้ค่อนข้างยากก็เลยมันเกิดว่าอ่าทำยังไงดีกับตัวนี้ล่ะครับสองตัวนี้มันเดาใจยากและหนึ่งอย่างที่มีปัญหาก็คือว่าสองตัวนี้ Dynamic กับ Dynamic Continuous จะใช้แรงเครื่องในการคำนวณค่อนข้างจะเยอะถ้าเกิดในกรณีเราทำวัตถุที่เช็ค collision แบบ Dynamic กับ Dynamic Continuous เยอะมันจะคำนวณฟิสิกส์ค่อนข้างเยอะมาก collision ค่อนข้างเยอะมากงั้นเรามาดูกันวิธีแก้ปัญหานี้มีวิธีอื่นไหม อีกหนึ่งวิธีที่ทำกันได้เราสังเกตได้เลยว่าหนึ่งอย่างที่ช่วยได้มากเป็นเรื่องที่เราเล่ากันเมื่อ บทเรียนครั้งที่แล้ว เราสังเกตได้ว่าตัว ตัว project setting ใน Unity ในตัว project setting ของ Time Manager เราจะเห็นตัว fixed time set fixed time set ก็คือเราจะอัปเดตฟิสิกส์เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้เราเซตอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ยี่สิบ millisec ถ้าเกิดในกรณีว่า Object ในฉากเรามาทะลุกันเกมเราเป็นเกมที่ต้องการคำนวณ ค่อนข้างเยอะ collision ที่ค่อนข้างถี่ งั้นเราสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดในกรณีมันมีวัตถุที่ทะลุกันแก้ยังไงดี ง่ายมากเลยเราแก้ fixed time set ตอนนี้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เราสามารถที่จะเพิ่ม เปลี่ยนค่าตรงนี้เป็นค่าที่ค่อนข้างจะเล็กหมายความว่าเราจะอัปเดตค่อนข้างจะถี่ พอเราอัปเดตถี่หมายความว่าตัว check collision จะทำงานถี่ขึ้นงั้นตัว discrete มีสิทธิ์ ตัว discrete collision มีสิทธิ์ที่จะเช็คได้ว่าระหว่างเฟรม สมมติในกรณีว่าเฟรมแรกกับเฟรมสอง ยี่สิบ millisec มันทะลุกันถ้าเกิดในกรณีว่าเราเช็คที่ เวลาครึ่งหนึ่ง ตามสไลด์ตัวนี้เราเห็นได้เลยว่าถ้าเกิดครึ่งหนึ่งพอดี ตัว collision มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าเฟรม n บวกหนึ่ง มันจะอยู่ที่ไหน มันจะอยู่ภายในตัว collision block ทำให้เกิด collision ขึ้นมา ก็เราเห็นได้เลยว่าวิธีแก้ปัญหานี้เป็นวิธีง่ายไม่ต้องปรับอะไร ไม่ต้องปรับอะไรมากแต่ให้ระวังว่าถ้าเกิดในกรณีเราเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว fixed time state ให้มันเร็วมาก มันจะต้องคำนวณพวกนี้ค่อนข้างเยอะอาจจะทำให้โปรแกรมช้าลงให้ระวังครับ แต่พอเราพูดถึงนี่ก็คือวิธีเราจะเช็ค collision ภายใน Unity ได้แต่บอกตรงๆเลยว่าตัว Physics ใน Unity ใช้แรงเครื่องเยอะ ตัว Physics ใน Unity บางครั้งมันจะเกิดอะไรเล็กๆน้อยๆที่เดาใจได้ยากงั้นเรามาดูวิธีการเขียนการ collision detection อีกสองวิธีกันแล้วกันอีกสองวิธี นอกจากตัว discrete continuous กับ continuous dynamic ที่เราพูดถึงกับการแก้ค่าของตัว fixed time step เราจะมีวิธีการเช็ค collision อีกหลายแบบ ค่อนข้างเยอะ เราจะเห็นได้เลยว่าหนึ่งวิธีที่เราสามารถทำได้ แต่ตัวนี้ต้องเขียนโปรแกรมเอง ก็คือการใช้เขาเรียกว่า Raycast Collision Detection Raycast คืออะไร Raycast มันก็คือเรามีจุดหนึ่งจุดในโลกแล้วก็ยิงไปหนึ่งทาง แล้วเราเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เราทำก็คือ ตอนเรามีการเช็ค collision เราจะใช้ Raycast แทน Raycast จากวัตถุที่เกิดขึ้นในเฟรมหนึ่งถึงวัตถุเฟรมที่ สอง มี collision ไหม ถ้าไม่มี collision ให้ลอง raycast ยิง ray ออกมาจากเฟรมตำแหน่งของเฟรมปัจจุบัน ถึงตำแหน่งของวัตถุในเฟรมที่แล้ว มีอะไรคั่นกลางระหว่างสองวัตถุนี้ไหม ถ้าเกิดในกรณีมีอะไรคั่นกลาง เราจะถือว่ามี collision การทำ collision check โดยการเขียน raycast เองเป็นหนึ่งวิธีที่เขียนได้ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างโค้ดในเว็บไซต์ให้ ถ้าเกิดในกรณีมีใครสนใจว่าต้องการเปลี่ยนเป็น collision แบบ raycast ถ้าเกิดในกรณีมีวัตถุแบบเร็วๆแทนที่ใช้ collision ในตัว เราจะมาเปลี่ยนเป็น raycast based collision ได้ ตัวนี้เป็นหนึ่งวิธีที่ช่วยได้ค่อนข้างเยอะ ช่วยได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะถ้าเกิดวัตถุมีการเคลื่อนที่เร็ว แล้วเราไม่ต้องการให้วัตถุทะลุกัน เขียนโปรแกรมเพิ่มตัวนี้ได้ แล้วมันจะมีวิธีที่เช็ค collision อีก สอง แบบ สมมติในกรณีเราใช้ raycast สังเกตได้ raycast ตัว collision ที่อยู่ใน Unity มันช้าทั้งหมดเลย ช้าทั้งหมดเลย บางครั้งถ้าเกิดในกรณีเราต้องการที่จะสร้างเกมที่วิ่งเร็ว เราต้องการสร้างเกมในมือถือที่สเปคต่ำๆ บางครั้งเราไม่ต้องการ collision ที่ละเอียดมาก เราไม่ต้องการ collision ที่ต้องแม่นมาก เราไม่ต้องการการคำนวณฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นจาก collision ต่อมา ชนแล้วต้องเด้งออกมาเลยอย่างนี้ เราอาจจะเขียน collision เองเราก็ได้ งั้นในสไลด์ต่อไปที่เราเห็นตรงนี้ เราจะเห็นได้เลยว่า collision ที่ขึ้นมามันจะมี สอง collision ที่จะพูดถึง collision แรกๆ เขาจะเรียกว่า A A B B Align Axis Bounding Box จะเป็นวิธีเช็ค collision แบบง่ายๆ ง่ายๆมาก เราจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เราทำกัน อันนี้จะเป็นรูปภาพที่อยู่ใน สอง มิติ แต่พอเราแปลงอันนี้เป็น สาม มิติก็ทำแบบเดียวกันได้ครับ ก็คือเราจะสร้างกล่องรอบวัตถุของเรา กล่องตัวนี้เราก็จะเช็คว่าวัตถุกล่องตัวนี้อยู่ภายในหรือเปล่า ภายในกันหรือเปล่า ถ้าเกิดในกรณีว่ากล่องตัวนี้ไม่ได้อยู่ภายในกัน เราจะถือว่าไม่มีการ collision เราเขียนขึ้นเองได้ สังเกตได้ถ้าเกิดในกรณีว่าเป็น สอง มิติก็ใช้ สี่ if ถ้าเกิดในกรณีเป็น สาม มิติก็อาจจะเขียนเป็น collision อยู่ แปด condition ถ้าเกิดในกรณีวัตถุมันอยู่ภายในกัน มันจะเกิด collision อันนี้ก็คือวิธีแรกที่ใช้กันเยอะ เรียกว่า A A B B ถ้าเกิดในกรณีคุณจะทำเกมเอง เกมลงมือถือ สเปคที่ค่อนข้างต่ำต้องการให้วิ่งเร็ว ลองเขียน collision detection เองได้ครับ จากวัตถุที่เรามีในเกม เราก็ใช้ เอ เอ บี บี เช็คกันเองว่ามีการชนกันไหม และแบบที่ สอง ที่ทำกันเร็วได้เขาเรียกว่า Sphere Collision Check พูดง่ายๆว่าเราจะใช้สมการเลขในการช่วย เราจะสร้างเขาเรียกว่าวงกลมรอบวัตถุ แล้วเราก็มีการเช็คกันโดยใช้สมการว่าข้อระยะห่างระหว่าง สอง วัตถุนี้ ตัว center ของมันห่างกันเท่าไหร่ แล้วเรามาเทียบว่า radius ของตัววัตถุ ถ้าเกิด radius ของทั้งสองตัวบวกกันมีค่ามากกว่าระยะห่าง หมายความว่าวัตถุจะอยู่ในจะอยู่ใน collision ถ้าเกิดในกรณีไม่ใช่มันก็จะไม่อยู่ เราเห็นได้เลยว่าถ้าเกิดในกรณีเราเขียน collision ใช้ sphere collider ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างที่ดี สามารถคำนวณได้ค่อนข้างเร็ว เราเห็นได้เลยว่าในการทำ collision check ใช่ Unity มีตัว collision detection ภายในตัว แต่ collision detection ที่ใช้ในตัวเป็นระบบ physics เป็นระบบที่ค่อนข้างซับซ้อน บางครั้งมันจะเกิดอะไรแปลกๆขึ้นข้างขึ้นมาค่อนข้างได้เยอะ งั้นพอเราเกิดปัญหาพวกนี้แก้ยังไง เราสังเกตได้ว่าตอนแรกสุดที่เราคุยกัน เรามีการแก้โดยการใช้ค่าต่างๆใน Unity กันก่อน เราดูในกรณี discrete เรามาดูว่าเปลี่ยน discrete เป็น continuous อาจจะแก้ได้ เราอาจจะดูในกรณี discrete เป็น continuous dynamic มันก็แก้ได้ระดับหนึ่ง เราเปลี่ยน time scale time step มันก็แก้ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่พอ อาจจะไม่พอ งั้นเราเห็นได้เลยว่าอาจจะต้องมีการเขียนโปรแกรม ตัวอย่างแรกสุดก็คือตัว Raycast เดี๋ยวตัวอย่างอยู่ในเว็บไซต์เพื่อที่จะให้ไม่เสียเวลามากในการอธิบาย เราจะเห็นตัวอย่างของทำ Raycast จะอยู่ในเว็บไซต์ของตัวคลาสนี้ และตัวที่ สอง ก็คือตัว เอ เอ บี บี กับตัว Sphere Collider จะมีตัวอย่างโค้ดให้มาดูกันแล้วกัน อันนี้เป็นวิธีเช็คแบบเร็วมาก ถ้าเกิดในกรณีว่าเกมเราไม่ซับซ้อน เราเห็นได้เลยว่านี่ก็คือหัวข้อของ collision detection ที่จะฝากนิดหน่อยก็แล้วกันครับ หัวข้อพวกนี้เป็นหัวข้อที่อาจจะช่วยในการทำเกมของคุณ แม้ว่าคุณจะทำเกม action ที่ด้วยการเช็ค collision แบบ ที ที และคุณทำเกมที่เป็น low resolution อาจจะเขียนขึ้นเอง เพราะว่าอาจจะมีวัตถุเยอะก็เป็นเรื่องที่เราทำได้ครับ ถ้าเกิดเราเขียนพวกนี้เองเป็น โอเคนะครับงั้นสำหรับวันนี้หัวข้อของตัว collision detection ก็คงจะฝากประมาณเท่านี้ หัวข้อต่อไปที่เราจะมาคุยกัน เราจะมาคุยกันเรื่องของอาการกระตุก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะในตัวเกม วัตถุขยับเขยื้อนในเกม แต่เกิดอาการกระตุก ทำไมถึงมันเกิดขึ้นล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคลาสหน้าทำไมถึงมันเกิดขึ้น แล้วเราจะแก้ปัญหาเรื่องกระตุกกับเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร สังเกตทุกอย่างมันกลับขึ้นมากับเรื่องของฟิสิกส์ใน Unity การที่เราไม่เข้าใจมันทำให้เกิดปัญหาค่อนข้างจะเยอะครับ โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลาสนี้จบแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ